ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปที่สองของมื้อนี้เนาะค่ะ อากาศร้อนแดดแห้งแดดแห้งร้อนคักพี่น้องแดดแจ่มจนเหลี่ยมตาเลย เห็นเพิ่นข่าวว่าอีกภายในมื้อสองมื้อนี้ก็สิมีฝนนะคะ ฝนพายุหนักเลยล่ะตกต่อกันประมาณ 2-3 มื้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ น่าสิแม่นอยู่มันเอาแห้งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาสิลงเป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องรัฐบาลไทย ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะก่อนอื่น ค่ะวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ให้ไว้เป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง สูตรใดก็หลุดได้เดินได้หลุดได้บ่คือกันกับเลขดับนี่ล่ะค่ะก็เกิดได้คือกัน เลขเกิดก็ดับได้คือกัน เพราะฉะนั้นบ่มีอีหยังแน่นอนนะคะ ทุกแนวทางทุกสูตร ทุกอาจารย์ เขาได้หลุดได้นะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นบ่แน่บ่นอนเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งบ่แม่นว่าอัน สิเดินอย่างเดียวเด้ค่ะ พี่น้อง บ่แม่นว่าสิเดินอย่างเดียว คลิปนี้เป็นเลขติดบนนะคะ เลขติดบน ค่ะ มีวิธีทำให้พร้อมอยู่ทางหน้าสำหรับผู้มักคิดมักคำนวณเนาะค่ะ วิธีทำนะคะ หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง เดี๋ยวแอดไปเอาปากกาก่อน ค่ะไปเอา ไม้บรรทัดก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ยหลานชายมาเปลี่ยนเอาไม้บรรทัดอีกแล้วเนาะค่ะ เอาบ่เป็นหยังดอกผู้เฒ่าใส่จังใดก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ พากันมาเปลี่ยนเอาไม้บรรทัดอีกแล้วเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง หลักสิบบน บวกกันหนึ่งครั้ง8บวกกันหนึ่งครั้งได้8 3 3 9 9บวก8ได้17 7บวก2ได้9 9บวก5ได้14 4บวก3ได้7 7บวก1ได้8ผลออกงวดต่อมาคือ227นะคะ ติดเลข7งวดต่อมาเนาะค่ะ227นะคะ หลัก10ก็คือ2 2บวกกัน1ครั้งได้2 8บวกกัน3ครั้ง8 3 24 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8บวก5ได้13 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7ผลออก388เข้าที่เลข8ค่ะ ติดบนนะคะ งวดต่อมา309 8ก้อนตัวนะคะ8บวกกัน1ครั้งได้8ก้อนตัวว่าสั่นพี่น้องนะคะ ขามเนาะโอ้ยแอดนี่ก็ได้เนาะค่ะ8บวกกัน1ครั้งได้8 8บวก0 3ครั้งก็ยังได้8 8บวก2คงที่ได้10คือ0 0บวก5ได้5 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9ผลออก309พี่น้องมาน้ำกันเลยเด่นบน ไม่ปักหลักนะคะคำว่าเด่นบนนี้ไม่ปักหลัก งวดต่อมาออก309บัดนี้บวกค่ะ0บวกกัน1ครั้งได้0 8 3 24 4บวก2ได้6 6บวก5ได้11คือ1 1บวก3คงที่ได้เลข4 4บวก1ได้5ผลออก35220ติดเลข5ที่บนค่ะพี่น้อง งวดต่อมา352หลัก10ก็คือ5บวกกัน1ครั้งได้5 2หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้ง2 3เป็น6บวก5ได้11 1คือ1บวก2คงที่ได้3บวก5ได้8บวก3ได้11เอาแต่หลักหน่วยนะคะ ได้11ก็คือ1 1บวก1ได้2ผลออกงวดต่อมา392คืองวดที่แล้ว ที่นี่หลัก10บนนะคะคือ9บวกกัน1ครั้งก็ได้9 9บวก0 3ครั้งก็ยังได้9 9บวก2คงที่ได้11คือ1บวก5ได้6บวก3ได้9บวก1ได้10คือ0งวดนี้จะติด6 1 6 9 0บ่ที่เด่นบน ถ้าลงลางถือว่าหลุดค่ะพี่น้องนะคะจังงวดนี้นี่เลข8ก็ลงลางนะคะ เลข6ก็ลงลาง เลข8ก็ลงลางนะคะ แต่งวดนี้บ่ลงเนาะงวดนี้ก็บ่ลงนะคะขึ้นบนอย่างเดียว คลิปนี้สูตรนี้บนอย่างเดียวค่ะพี่น้องนะคะไปดูสูตรต่อไปนะคะไปดูสูตรที่2เนาะค่ะ ที่เลขติดบนนะคะ สิแมนบ่พี่น้องว่า นะคะ ดับเพิ่นกะดับไปดับมันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บวกจังสี่เลยนี่แอดจะบ่ไล่มันยาวนะคะมันสิหลายนาทีก่อน นะคะแอดเช็คแล้ว ก็มีผิดมีถูกได้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ได้213ที่นี่ชนกันบ่แอดชนค่ะ ชนกันที่เลข1นะคะ2สูตรนี้ชนกันที่เลข1 1690กับ213ไปดูสูตรที่3ค่ะพี่น้อง สิเป็นจังไดนะคะ อ้าวมันมีแต่เด่นต่อค่ะพี่น้องอันนี้เป็นสูตรหลักสิบ สูตรหลักสิบนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปเอาหลักสิบสูตรเก่าที่แอดลงไปแล้วมันได้หยังแน่นะคะ สูตรหลักสิบแบบนี้เลยค่ะบวก1บวก1บวก3งวดที่แล้วได้9มาที่เลข9งวดนี้ หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนได้เท่าไหร่ ตั้งแล้วก็บวก1 1 3 0บวก2ได้2ตั้ง2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก3ได้7เดี๋ยวได้แอดไปเอาหลักสิบสูตรเก่าที่เดินยาวๆมาให้พี่น้องเบิ่งเทียบใส่กันก่อนเนาะ มันสิเดินต่อบ่ หลักสิบบน ชนกันบ่นะคะ หลักสิบบนสองสูตรนี่ชนบ่พี่น้องเนาะค่ะ อันสูตรหนึ่งสูตรเดินยาวๆนี่ได้2071แต่สูตรเดินสั้นกว่าแต่ก็ยาวเหมือนคือกันเดินไม่เยอะคือกันหลายงวดคือกันนะคะ ได้2347นะคะ คันถามว่าชนบ่ก็ชนที่เลข2กับเลข7ที่หลักสิบบน นะคะ สูตรนี้ก็ยังบ่หลุดสูตรนี้ก็ยังบ่หลุดพี่น้องมักบ่มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ชนกันที่เลข2กับเลข7งวดที่แล้วสูตรนี้ ประกบคู่เข้าที่เลข9 2 10กับหน่วยบนนี่ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้หลุดจากสูตรนะคะ อันนี้คือสูตรหลักหน่วยเราไปเบิ่งว่าหลักหน่วยมันจะชนกันบ่นะคะ กับสูตรนี้พี่น้องแคปเอาหลักสิบสูตรเก่าก่อนค่ะ นะคะเอาสูตรใหม่ โอ้ยแอดนี่ก็ได้เนาะค่ะ เว้าอยู่ผู้เดียวกันหลงอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ นะคะ หลักหน่วยเนาะค่ะบัดนี้หลักหน่วยเดินมาจังสี่เลยบวก3ที่หลักหมื่น บวก3 3เทียนะคะหลักหมื่นบวกกัน3เทีย หลักหน่วยล่าง1ครั้งได้เท่าไหร่บวก5 8 7 7นะคะหลักหมื่นคือ0ค่ะ0บวกกัน3ครั้งก็ได้0 0บวก6ได้6 6บวก5คงที่ได้11คือ1บวก8คงที่ได้9บวก7คงที่ได้16บวก7คงที่ได้13เอาแตหลักหน่วยมา ที่นี่นะคะหลักหน่วยชนกันไหมแอด หลักหน่วยชนที่เลข3เม็ดเดียว มันคือจังติดดับเพิ่นล่ะพี่น้อง ช่องใหญ่ๆเพิ่นดับบนดับล่างเมดเรียบร้อยแล้วเลข3พี่น้องสิว่าจังใดเนาะค่ะ มักกะจัดคัดกะพานที่นี่เนาะค่ะในเมื่อหลักหน่วยมันชนกันอยู่ที่เลข3เม็ดเดียวนะคะ ชนกันที่เลข3เม็ดเดียว แล้ว หลักสิบเราชนกันที่ตัวไหนปะที่นี่เดี๋ยวได้ หลักสิบ หลักสิบชนที่เลข2กับเลข7เห็นป่ะค่ะพี่น้อง ชนที่เลข2กับเลข7 2 3 7 3ตำแหน่งนี้มาได้บ่ มาได้ค่ะพี่น้องนะคะ2 3หรือว่าสิเป็น7 3หรือว่าตัวบ่ชนอาจสิมาก็ได้หรือว่าสิหลุดเบิดนี้ก็ได้ เนาะค่ะเพราะว่าสูตรมีเข้ามีหลุดแอดย้ำเสมอค่ะพี่น้องว่าสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะเฮาบ่ได้ว่าของเฮาสิเดินอย่างเดียวแล้วก็เลขติดบนสูตรนี้ ก็มีเลข3สูตรเลขติดบนสูตรนี้ก็มีเลข3ค่ะพี่น้องนะคะ มันก็สามารถมาได้หลุดได้เนาะค่ะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ มือไปของ <coughs> สามารถมาได้หลุดได้ ทุกสูตร <coughs> มีเข้ามีหลุดพี่น้องนะคะ มีเข้ามีหลุด แล้วเลขติดบนเฮาบัดนี้นี่ สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าเลข 2 หลุด ฮอดแต่หลุดงวดเดียวนะคะ งวดนี้ติด 2 ค่ะพี่น้อง 2 นี่งวดก่อนของเฮาก็เด่นทั้งล่างทั้งบน งวดนี้ 2 นี่เด่นคักมากเลยพร้อม บ่แม่นคักซื่อๆนะคะ 2 กับ 0 นี่เด่นมากๆเลยพี่น้องงวดนี้ <coughs> นะคะ แต่มันหดตะออก สูตรนี้ได้ 54 งวดยังไม่หลุด ติด 0 ค่ะพี่น้อง ติด 0 ติด 1 นะคะ อยู่จับตัวใดขึ้นมาเพิ่นก็ว่าเลขติดดับเนาะพี่น้องเนาะ หลัก 10 ชนที่ 2 กับ 7 ค่ะ หลัก 10 ชนที่ 2 กับ 7 ผิดฝากันแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดเอาออกใส่กันก่อน พี่น้องคิดเบิ่งว่ามันสิมาได้บ่นะคะ หลัก 10 หลักหน่วย ถ้าหลัก 10 ได้ 2 กับ 7 หลักหน่วยชนที่ 3 เม็ดเดียว เฮาสามารถจับ 23 73 เนาะค่ะ 23 73 ได้ คันมันมาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คันมันบ่มาก็อย่าด่ากันเด้อค่ะ นะคะ อันนี้คือหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย นี่ค่ะ หลักหน่วยชนกันอยู่ที่เลข 3 เม็ดเดียวนะคะ อาจสิมาตัวบ่ชนก็ได้ พี่น้องว่าบ่ ก็บ่แน่ แต่เลข 3 อ่ะ ของเฮามีทั้งหลักหน่วยทั้งสอง อันนี้หลัก 10 สูตรนี้ก็ยังมีเลข 3 ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะ ก็เฮาก็บ่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะ สูตรเพิ่นสูตรเฮาเนาะค่ะ สูตรอันก็มีเข้ามีหลุดหมดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ สิเดินหรือสิหลุดก็ขึ้นอยู่ที่โชคชะตาวาสนาของแอดนำนี่ล่ะเนาะค่ะ เอา พี่น้องเลือกที่จะ ให้พี่น้องเป็นผู้เลือกเอานะคะ ว่ามันสิมาจั่งใด มันสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้นะคะ ชนเม็ดเดียวที่หลักหน่วยที่เลข 3 ชนสองตัวที่หลัก 10 ก็คือ 2 กับ 7 นะคะ 2 กับ 7 ที่หลัก 10 บนเนาะค่ะ เอา ขอให้เดินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันเดินงวดนี้งวดหน้า เฮ็ดแล้วให้ชนอีกไหลมาอีกเด้อปู่เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ